พอเราเริ่มหุ่นดีนะคะ เพื่อนหลายคนมากเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขา ทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะ จากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะ ประมาณเดือนละ 200,000 บาทแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตค่ะไม่ชอบออกกำลังกาย จนอายุประมาณสัก 30 กว่าๆนะคะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วน้ำหนักเราเองเราก็เพิ่มขึ้นปัญหาสุขภาพที่ปูเกิดขึ้นนะคะคือปูปวดไมเกรนอยู่ตลอดเวลา 1 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะต้องมีอาการไมเกรนแล้วจนเราทำงานไม่ได้ เราก็เลยเริ่มไม่อยากจะใช้ยาละเพราะว่ายาไมเกรนก็กินแล้วไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโยคะอาจจะเหมาะกับเราเพราะเราไม่ชอบวิ่ง ไม่ชอบอะไรเลยที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย แล้วพอเราโยคะมาได้ประมาณสักปีหนึ่งอาการไมเกรนก็เริ่มดีขึ้นค่ะ น้ำหนักเราไม่เคยต่ำกว่า 58 เลย เล่นโยคะนะคะมามากกว่า 3 ปี หุ่นก็ยังดูตันอยู่ ก็เลยหันไป weight training ค่ะ เราก็เลยจ้างเทรนเนอร์ค่ะ สัปดาห์หนึ่งก็เล่น 3 ครั้งนะคะ ปรากฏว่าไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะ เราอะคิดว่าเราอะสุขภาพดีอยู่แล้ว เราออกกำลังกายก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่จุดที่ peak ที่สุดก็คือว่าเราไปเหยียบค่าไอ้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกาย ค่าร่างกายออกมาปุ๊บ fat 29.5% ไขมันช่องท้องคือ 4 ซึ่งอยู่ในภาวะของเสี่ยงต่อการเป็นโรคตกกระจายนะคะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คอร์สโภชนาการครั้งนั้นนะคะตัดสินใจซื้อรีบอร์ดมา เราเริ่มลดด้วยโภชนาการนะคะ สิ่งที่มันตามมาเนี่ยปูได้ผลลัพธ์อะค่ะได้ผลลัพธ์จากรีบอร์ดนะคะตั้งแต่ 20 วันแรกแน่นอนเลยนะคะ หน้าตาผิวพรรณนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ ปูอะค่ะมี before after เยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวเอง เพื่อนปูนะคะที่ออกกำลังกายด้วยกัน สังคมไม่ว่าออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราอายุมากกว่า 35 up แล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็เป็นคุณแม่ คุณแม่ลูก 1 ลูก 2 ลูก 3 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ก็มีหุ่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับเรานะคะ ที่ชอบออกกำลังกายนะคะดูแลตัวเอง แต่หุ่นก็ไม่ดีไม่ไปไหนเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอด จุดนี้แหละค่ะ พอเราเริ่มหุ่นดีก็ทำให้พวกเขาอะค่ะนะคะ เพื่อนหลายคนมากเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขา มันแปลกมากเลยค่ะรีบอร์นนะคะ ปูแค่โพสต์ Facebook โดยที่ปูไม่เคยโทรไปหาใครเลยนะ ไม่เคยทักใครเลยนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามีคนขอซื้อปูเยอะมาก ในระยะเวลานะคะ ปีกว่าๆเท่านั้นเองทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะ จากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะนะคะ ก็ประมาณเดือนละ 200,000 บาทแล้วค่ะ ซื้อรถใหม่ได้นะคะ ซื้อรถป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านใหม่ที่หาดใหญ่ได้ด้วยค่ะ เรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ปูค่ะนะคะทำธุรกิจนี้มาประมาณ 3 ปี ปูท่องเที่ยวมากกว่า 12 ประเทศละ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะใส่บิกินี่ เหมือนที่เป็นผู้ชาย ผู้ชายก็มีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากมีซิกแพคอารมณ์เดียวกันเลยค่ะ แต่รีบอร์นนะคะสามารถให้กับคนที่มีเป้าหมายแบบนี้ได้ไปพร้อมๆกันนะคะปูว่ารีบอร์นสุดยอดมากๆเลยค่ะ